วิธีเปลี่ยนตำแหน่งปุ่มแคปหน้าจอในมือถือซัมซุงครับที่สร้างขึ้นมาจากคลิปก่อนครับจากเดิมอยู่ริมๆเนี่ยอาจจะลั่นไปโดนบ่อยครับลองเปลี่ยนมาอยู่ตรงกลางแล้วใช้งานดูตั้งค่ายังไงไปดูครับปุ่มนี้เพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่ามีประโยชน์กับการทำงานที่ต้องใช้การแคปหน้าจอบ่อยๆครับเพราะว่ามันกดได้ง่ายครับเนี่ยเราแตะไปเลยครับกี่ทีแล้วก็แคปไปเลยครับแต่บางคนเขาบอกว่ามีปัญหาลั่นไปโดนบ่อยเหลือเกินลองเปลี่ยนตำแหน่งใช้งานดูอาจจะช่วยได้ครับอ่ะให้เข้าไปที่แอป Good Lock เจ้าเดิมนะครับอ่ะเข้าไปเลยครับเสร็จแล้วมาที่คำสั่งนี่ครับ Nesta เนี่ยกดเข้าไปครับตรงนี้เนี่ยที่เราสร้างไว้แล้วอันนี้ครับติ๊กถูกอยู่เราใช้งานอยู่เนี่ยเราแตะค้างไปครับแล้วเลือกคำสั่ง edit อันนี้เข้ามาแล้วมาเลือกคำสั่ง button layout ครับเราแตะเข้าไปแล้วตรง add button ตรงนี้ครับให้กดคำว่า edit ข้างๆนี้ด้านบนเนี่ยเราแตะที่ปุ่มแคปหน้าจอค้างไว้ครับแล้วเราก็ลากเปลี่ยนตำแหน่งได้เลยสมมุติผมเอาไว้ตรงนี้นะแล้วเราก็กดดันครับทีนี้เราก็กด save ไปครับปุ๊บนี่ครับจะเห็นว่าตำแหน่งของปุ่มแคปหน้าจอปรับมาตามที่เราตั้งค่าแล้วทีนี้เราก็ต้องลองใช้ดูแล้วครับว่าถ้าเปลี่ยนตำแหน่งมาไว้ตรงเนี้ยหรือบางคนจะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับจะมีการลั่นไปโดนบ่อยในชีวิตประจำวันหรือเปล่าถ้าเกิดยังลั่นไปโดนบ่อยอีกเนี่ยก็อาจจะต้องเอาออกครับยกเลิกแล้วเปลี่ยนไปใช้แบบอื่นแทนครับเช่นแตะหลังจอแบบนี้ก็ได้ครับอ่ะลองทำดูครับถ้าชอบทริคดีแบบนี้กดถูกใจกดติดตามเจอกันครับ